บอเป็นคนที่ใต้ตาลึกมากๆ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้มีรอยยับตรงนี้นะครับ เนื่องจาก นอนดึก
จากเมื่อก่อนสีคล้ำมากๆ ตอนนี้สีมันจางค่ะ มันดูเบา หน้ามันดูสดใสมากขึ้น ดูเด็กมากขึ้นค่ะ แล้วเวลากดไปก็ไม่เป็นก้อนเลยนะคะ
แล้ววันนี้เราจะมารีวิวนะฮะหลังจากที่เราฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วนะครับ ทั้งใต้ตาแล้วก็ร่องแก้มนะ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนี่ดูดูดู นะครับผมร่องแก้มนี่หายไปเลยนะ ส่วนใต้ตานี่ก็คือดีขึ้นมากๆนะ เพราะว่าจริงๆบอเป็นคนที่ใต้ตาลึกมากๆ แล้วก็จริงๆ ตรงนี้มีรอยยับตรงนี้นะครับ เนื่องจาก นอนดึกนะฮะก็ปัญหาตรงนี้หมดไปเลยนะครับ แล้วก็หลังทำตอนนี้ทุกอย่างเข้าที่มากๆ ไม่มีปัญหาเลยไม่เป็นก้อนนะฮะแล้วก็มั่นใจมากๆ ทั้งการแต่งตัวถ่ายรูปแล้วก็การไลฟ์สดต่างๆนะครับผมยังไงก็ใครที่สนใจนะฮะการทำฟิลเลอร์ Sowon Clinic ครับยังไงลองเข้าไปปรึกษานะครับผมว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ของเขาดีจริงๆนะครับผมยังไงก็ยืนยัน confirm นะฮะ ดีมากๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมิวจะมาอัปเดตเกี่ยวกับใต้ตาของหมิวดูนะคะ ได้ไปทำมาที่ Sowon Clinic ค่ะ ตอนนี้หมิวฉีดมาได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือมันดีมากค่ะทุกคน จากเมื่อก่อนสีคล้ำมากๆ ตอนนี้สีมันจางค่ะ มันดูเบา หน้ามันดูสดใสมากขึ้น ดูเด็กมากขึ้นค่ะ แล้วเวลากดไปก็ไม่เป็นก้อนเลยนะคะ เรียบเนียนไปกับผิวเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจเลยค่ะ ต่อไปนี้ไปไหนแบบไป hang out ที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวเพื่อนแซวแล้วนะคะ ว่าตาเขียวตาดำแนะนำนะคะ ถ้าใครสนใจฉีดฟิลเลอร์นะคะ แนะนำที่ Sowon Clinic เลยค่ะ คุณหมอใจดีมากๆ มือเบามากๆ แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆค่ะ อีกอย่างนะคะ คือคุณหมอเนี่ยให้เราแกะกล่องฟิลเลอร์ดูได้เลย เช็คได้เลยว่าของแท้หรือของไม่แท้ แนะนำเลยค่ะ Sowon Clinic นะคะ
ฟิลเลอร์ใต้ตาคือดีมาก ฉีดมาหนึ่งซีซี เห็นความเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าตรงเนี้ยมันเริ่มไม่ เวลายิ้มไม่แบบไม่เป็นบุ๋มแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ใหม่นะคะ ก็จะมารีวิวฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ ที่ไปฉีดมาได้ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเติมเต็มค่ะ แล้วก็ชอบมาก เพราะว่าแต่งหน้านะคะ เวลาออกไปไหนก็จะมีคนทักว่า เออตาไม่โหลึกแล้วอะไรอย่างนี้รู้สึกดีมากค่ะ ถ้าให้สามพยางค์กับตัวเองนะคะ ก็จะให้คำว่า ปังไม่ไหวชอบมาก เติมเต็ม หน้าอย่างปังใช้ตังค์นิดเดียวที่ Sowon Clinic ค่ะ